สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พอกันตอนแรงครับพี่น้อง มาหาเลาะกับเขาแรงจัก วางจักเข้า จักชั่วโมงพี่น้อง เพื่อมัน หาได้จัดจักตัว ต้นแก่นี่นะครับ มากับผากระบอกสันห้องนี่ครับ ไปพี่น้อง บ่ต้องพูดพร่ำรำเพลง โอ้นั่งต่อพอดีเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นบนกัน เดี๋ยว ขออนุญาตขึ้นยางก่อน มาคำคำพี่น้องมัน เพื่อได้แซดจักตัว เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันครับ ที่มีตัววะ ติดตามเบิ่งพี่น้อง โอ้ยบังงาแก่เนาะ อุ้ย ตายให้ได้เจียวได้ปัด อุ้ย แม่พี่น้องเอ้ย เสียงดินเข้าไปในไม้ แม่ บาด อุ้ย อุ้ย เนียนอีกติ่งปานเจียกลำลิ ของไม่นะ โอ้ยมันเข้าไปในหยัง โอ้ย เดี๋ยวเลยพี่น้อง ไปหาเบิ่งเฮียกันเด้อพี่น้อง เรียกอยู่ทั้งคน เพิ่นได้ใส่กุญแจบ่ เดี๋ยวไปหาเบิ่งเฮียกันครับ ติดแท้เอาขึ้นบ่ได้หรอก โอ้เฮียมากสิเอาบ่ได้คือเก่าดอกพี่น้อง สิลงคือเก่าตัวนี้ โอ้โหติดอยู่ใจผู้บ่ ติดอยู่แก่ได้ ใจขาดแล้วมั้งป่ะเนี่ย โอ้น้ำเย็นๆแม่นบ่ พูดพี่น้องขึ้นบ่ได้ อยู่ทางใต้ ต้นแก่ เดี๋ยวจะขออนุญาตลงเอาพี่น้อง แต่บ่ได้ถ่ายเบิ่งหรอกครับ จักสิอยู่หม้องใด สิได้ลงพี่น้อง ลงร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดเห็นแต่พันเต่าแล้วบัด ไปเดี๋ยวลงเอากันครับ เอาขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง <laughs> ขี้เหี้ยมาอย่างดี แต่ลงน้ำคือเขา บ่ได้จ่ายเฉย ตัวยังเติบอยู่ครับ ตัวยังเติบอยู่ ว้าวน้ำจะได้มาเย็นอวดเบียด โอ้ สามสี่โลครับพี่น้อง ไปครับไปพอกันที่โคก หนาว ขี้เลี้ยมาอย่างดี เดี๋ยวลงน้ำเพื่อนมันเอาขึ้นเร็ว ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเอาเรียบขึ้นไปขึ้นเพิ่น พอกันทุกโคครับ ไปพี่น้อง โอ้ยหอดมองแล้วครับ ฮะ ขี้เหี้ยไปย่างดีเดี๋ยวลงเอา <laughs> ขี้เลี้ยไปย่างดีเดี๋ยวลงเอาสนุก โอ้ ขี้เหี้ยไปย่างดี ฮะ มันติดเลยลงคือก่อน พัดลมอ้อม อู้
ทำไมเอาได้ล่ะ
ฮะ ลงน้ำคือเอาด้วย ลูกดอก
เอาอะไร
ข้าเกเรอยู่นี่ โอ้
น่าสงสารน่าเกลียดทำบาป
ตัวใหญ่เติบอยู่ เออ ออกซะต่อแม่คดเลยวะ
เลยอ่ะ
ลูกดอกงอเลย
แม่
มันดิ้นโดนเถอะแล้ว โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตเมียนจะเข้ากันพี่น้อง พี่น้อง ใส่รถเรียบร้อยครับ ตัวใหญ่เติบอยู่ เดี๋ยวจะสั่งให้เบิ่งครับ ว่ามันจะโล ขอใส่ละพี่น้องเลย ขอนี่ละ โอ้ยดึงออกก่อน โอ้ สี่กิโล สี่กิโลสี่พี่น้อง สี่สี่ครับ สิไปหาตัวนี้ เกือบหาหมดเลยพี่น้องเลย โอ้เห็นป่ะโอ้มือสั่นครับ พาจะดิ้นเด้อ มา กับเขาแรงก็โอเคเด้อ เออ ไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาซ้ำนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ายังพอไหม มันอยู่ดิอีกินก่อนก็ได้ ออกมาตอนแรกได้ไปกลับบ้านครับ